สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ได้เวลาที่จะ มาทำการล้างปุ๋ยแล้วนะครับ ก็คือ เราต้องการล้างปุ๋ยออกเนี่ยเพื่อให้ต้นไม้ของเราให้ดอกของเราเนี่ยนะครับ มันไม่มีปุ๋ยตกค้างนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่า อาจจะใช้ปุ๋ย ธรรมชาติเนี่ยแหละนะครับ แต่ว่า <coughs> มันก็จะมีกลิ่นมีรสชาติที่มันไม่โอเคนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทำการล้างปุ๋ย ออกทั้งหมดก่อนนะครับ ในช่วงเวลาก่อนที่จะเก็บเกี่ยวนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราเองก็ควรจะต้องรู้ด้วยว่า ต้นไม้ของเราเนี่ยมันมีช่วงเวลาการเก็บเกี่ยว ตอนไหนนะครับ อย่างเช่น ถ้าใครใช้สายพันธุ์ออโต้เนี่ย ก็ อาจจะเป็นช่วงเวลาสัก สัปดาห์สุดท้ายก่อนที่จะเก็บเกี่ยวนะครับ ไอ้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราควรจะต้องรู้ว่า ต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยเขามีระยะเวลาในการทำดอกเนี่ยนานแค่ไหนนะครับ อาจจะถามจาก คนขายหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยขั้นตอนในการฝัดนะครับ ก็คือบางคนเนี่ยเขาจะทำตั้งแต่ ช่วงที่ทำการสลับ เปลี่ยนจากการทำใบมาทำดอกเลยก็มีนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย จริงๆผมก็เคยทำนะ ก็คือ มันมีช่วงเวลาที่แบบว่าทำยังไงมันก็ไม่ทำดอกสักทีนะครับ เราก็ล้างปุ๋ยออกให้หมดเลย แล้วก็เริ่มต้นปุ๋ย ทำดอกเพียวๆนะครับ ก็จะทำลักษณะอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาก่อนเก็บเกี่ยวนะครับ ซึ่งเราจะใช้เวลา อยู่ประมาณสัก 7-14 วันนะครับ ก่อนที่จะเก็บเกี่ยวเนี่ยเราก็จะเริ่มทำการล้างแล้วทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีนะครับ ก็คือ อันนี้นะครับ เป็นการ เครื่องมือวัดค่าปุ๋ยค่า ppm นะครับ ก็แนะนำว่าให้ซื้อของดีๆไปเลยนะครับ แล้ว ถ้าใคร มี ตังเหลือหน่อยนะครับ ก็อาจจะซื้อน้ำยาล้างปุ๋ยก็ได้ ซึ่งมันก็จะช่วยให้เราทำได้ อะไรทำได้ไวขึ้นนะครับ ล้างปุ๋ยได้ไวขึ้น แล้วก็ใช้น้ำไม่เยอะนะครับ สะอาดมากขึ้นด้วย ทีนี้นะครับ น้ำที่เราจะทำการใช้เนี่ย จริงๆผมแนะนำว่าในช่วง แรกๆที่เราทำการ ล้างเนี่ยนะครับ ก็ใช้น้ำประปาไปก่อนก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่า เราค่อยเปลี่ยนมาเป็นน้ำดื่มหรือน้ำฝนนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ เป็นน้ำประปา เราลองวัดค่านะ เนี่ยนะครับ ค่า ppm มันอยู่ที่ 182 นะครับ ในขณะที่เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้เป็นน้ำฝนที่ผมลองไว้นะครับ ค่า ppm มันอยู่แค่ เห็นไหมเอ่ยพอดีผมไม่เห็นจอประมาณ15แค่นั้นเองนะครับก็ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เราจะทำให้ ต้นไม้มันคลีน มากกว่านะครับแต่ว่าช่วงแรกที่เราล้างเนี่ยก็ใช้น้ำประปาล้างไปก่อนแล้วก็ล้าง ด้วย น้ำฝน น้ำดื่มนะครับในช่วงสุดท้าย นะครับทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราควรจะมีนะครับก็คือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่ผมทำนี่ก็คือ โอเคกระถางนะครับ วางซ้อนบน โต๊ะนิดนึงแล้วก็มีกระถางรอง ข้างล่างนะครับอาจจะเป็นถังแบบนี้ก็ได้ ทำไมต้องทำแบบนี้ล่ะครับก็คือว่า ในช่วงที่เราทำการล้างเนี่ยเราก็จะต้องวัดค่า ปุ๋ยที่มันหล่นลงมานี่ด้วยว่า มันได้เท่าไหร่แล้วนะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ย มันควรจะอยู่ต่ำกว่า100 ppm นะครับ ผมก็เริ่มทำเลยนะครับอันนี้ก็ใส่น้ำลงไปเลยนะครับไม่ต้องไป สนใจอะไรมากนะครับก็ รดน้ำลงไปเลย ต้นไม้เขา คือเราไม่ได้ให้เขาแฉะตลอดแบบ เป็นอาทิตย์อะไรพวกนี้นะครับมันก็ไม่ตายง่ายๆนะครับอันนี้เราก็ให้น้ำเข้าไป ซึ่งในการทำแบบนี้มันอาจจะต้องทำ หลายรอบมากนะครับแต่ตอนนี้อันนี้ผม ลดไอตัวน้ำยา ล้างปุ๋ยไปแล้วนะครับรอบนึง มันก็จะใช้เวลาไม่นานมากสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในตอนนี้ถ้าเราวัดค่า ppm ของน้ำเนี่ยมันก็จะเป็น ppm ของปุ๋ยที่อยู่ในนี้ กับน้ำประปาที่เราใส่เข้าไปนะครับมันก็ จะเยอะนะครับ หลังจากนี้เนี่ยต้นไม้เขาก็จะ ใช้น้ำเป็นตัวช่วยในการ เป็นอาหารนะครับแล้วก็ปุ๋ยที่อยู่ในลำต้นตามใบอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะถูกดูดเข้าไปที่ดอกหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใบเขาจะเริ่มเหลืองนะครับ อยากสลับกล้องไปให้ดูจังเลยตอนนี้ <laughs> จิ้งเหลนจับจิ้งหรีดไปกินนะฮะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูค่าปุ๋ย แหย่เข้าไปไม่ได้อีก อันนี้มัน บันทึกได้อยู่นะครับ นี่นะครับ ไหน ประมาณ 700-800 นะครับ เนี่ยเราก็ เอาจริงอาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผม ลงไอ้น้ำยาล้างไปแล้วเนี่ยมันก็จะใช้เวลาจำนวนครั้งน้อยลงนะครับ คือถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำอย่างเงี้ยครับทำวนไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวนั้นเนี่ยน้ำเราสามารถไปรดต้นอื่นได้นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็ ไม่ควรจะเอาไปรดนะครับผมก็ เททิ้งให้ต้นไม้ต้นอื่นๆที่มันแบบ เนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นอะไรมากนะครับก็พวกที่ปลูกตามดินทั่วๆไปนะครับ โอเค เดี๋ยวรอ เขาไหลลงหมดแล้วเททิ้งแล้ว ทำกันอีกรอบนะครับ หรือถ้าใคร ขี้เกียจเนี่ยก็จะอาจเปิดน้ำทิ้งไว้ปล่อยมันไหลไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะครับสัก ครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยกลับมาดูอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงก็ได้นะครับอันนั้นก็สะดวกดีแต่ทีนี้เราทำให้ดูก่อนว่ามัน เปลี่ยน ตอนนี้เทน้ำทิ้งไปแล้วนะครับเรา ก็ใส่เข้าไปอีก ถ้าใครไม่มีน้ำฝนไอ้น้ำที่เป็นตู้กดอ่ะนั่นก็ใช้ได้นะครับตัวนั้นจะไม่ค่อยมี ธาตุอาหารสักเท่าไหร่นะครับ แต่มันจะแพงนิดนึงนะ แล้วก็อันนี้มันเป็น ต้นที่ผมจะเอาไป ทำยาใช่ไหมครับแล้วผมก็จะไม่ตาก ฉะนั้นเดี๋ยวดอกเนี่ยผมก็จะ ล้างด้วยนะครับก็จะฉีดน้ำเข้าไปให้มันด้วย เลือกวันที่ลมโวดีๆแดดแรงๆนะฮะ ก็เพื่อ ฆ่า ไอ้พวกสารเคมีตกค้างไอ้พวก อะไรที่เราฉีดเข้าไปเพื่อกำจัดแมลงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักหรืออะไรพวกนี้นะครับก็ ล้างออกด้วย คือก่อนหน้านี้เนี่ยผม งดปุ๋ยเข้ามาสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ก็คือจะลดแต่น้ำอยู่แล้ว ฉะนั้นไอตัว น้ำสีของน้ำที่เราเห็นน่ะ มันจะไม่ค่อย เข้มสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็น ถ้าเราให้ปุ๋ยแบบหนักๆเนี่ยสีน้ำมันเข้ม เข้มไปเลยนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวอีกสัก 3-4 รอบเรากลับมาดูกันอีกทีนึงว่ามัน เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้พอดีตรงนี้มันวางตากแดดไว้แล้วกล้องมันโดนแดดร้อนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ผ่านมา3ถัง 3กระมังแล้วนะครับ จริงๆมันก็ น่าจะลดลงไปเหลือสัก200นิดๆหรือ300แล้วนะครับ200 กว่าแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูทีนะ ผมลืมมากดห้องละ โอเค นี่นะครับ200 กว่าละ เราก็ทำต่อไปอีกสัก3 รอบน่าจะได้นะครับ จน มันได้ค่าเท่ากับน้ำที่เราใส่ไปนะครับ ตอนนี้เราใส่น้ำประปาอยู่นะ ก็เดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้มัน น่าจะได้ค่าใกล้เคียงกับน้ำปลาที่เราใส่ไปแล้วนะ ลองวัดดูนะครับ222นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมลองวัดน้ำประปานะ เห็นเนาะโอเค190 180นะครับ ก็โอเคละ ทีนี้มันเท่ากันแล้ว หลังจากนี้ผมก็จะ ใช้น้ำฝนแทนละนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า หลังจากใช้น้ำฝนเป็นยังไงนะ โอเคสำหรับ น้ำฝนนะครับ ก็ เรามีถัง รองน้ำอยู่แล้ว ก็ สะดวกสบายนิดนึง นะครับ โอเค ตอนนี้มันน่าจะได้อยู่ประมาณ100นิดๆแล้วนะครับ เพราะมันยังมีน้ำเก่า ค้างอยู่นะ เดี๋ยวผมลองวัดดูก่อน 100เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอเค144นะครับ ก็ สัก 2-3 รอบก็น่าจะพอละ สำหรับใครที่ปลูกในดินนะครับ ปลูกลงดินไม่ได้ลงกระถางเนี่ยก็อันนี้ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับ คือ งดปุ๋ยยาวไปนะครับ ไม่ต้องไป ฝัดน้ำนะ มันไม่ค่อยช่วยอะไรสักเท่าไหร่นะครับ เพราะเดี๋ยวน้ำจากที่อื่นต้นไม้ต้นอื่นอะไรพวกนี้ไหลมา มันก็มา กองรวมกันตรงบริเวณนี้อีกทีนะครับ ฉะนั้นเราทำได้แค่งดปุ๋ย นะ โอเค เดี๋ยวเทอันนี้ทิ้งแล้วเดี๋ยวลองอีกถังหนึ่งนะครับ เนี่ยอันนี้ผมก็ใช้ รถสนามหญ้าไปเลย มาต่อกัน สักรอบหนึ่ง สำหรับดินพวกนี้นะครับเราก็ หลังจากตัดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ แนะนำว่าไปหมักไว้อีกสักนิดนึงนะครับตากแดด แล้วก็ผสม อีกสัก หน่อยหนึ่งเราก็กลับมาใช้ใหม่ได้นะครับหรือว่าอย่างผมเนี่ยผมก็เอาไป ปลูกต้นไม้อื่น ด้วยนะครับ ก็จะไปหมักกับไอดินปกติแล้วก็ เศษใบไม้อะไรพวกนี้ให้ไส้เดือนมันกินไปนะครับ พอได้สักพักหนึ่งก็ไปปลูกต้นไม้อื่นต่อ ก็จะมีที่ ถ้าใส่ไอ้พวก อะไรนะ perlite vermiculite อะไรเยอะพวกนั้นจะเอากลับมาใช้ใหม่อยู่นะครับแต่อันนี้มันเป็นดินเพียวๆเป็น peat moss นะฮะ ก็ ไม่ค่อยได้เอามาใช้เอาไปใส่ต้นไม้อื่นแทนดีกว่า ไม่ต้องกังวลนะครับแต่ว่าใครจะเอากลับมาใช้ก็ใช้ได้ผมก็ใช้อยู่บ้างนะครับ ลองวัดค่า ตอนนี้เหลือ75ละ เติมลงไปสักหน่อยนะ วัดน้ำปกติดูก่อนนะ10 กว่าๆนะครับ นี่ เห็นไหมเห็นไหมโอเค เหลือ71ละ ผมพอแล้วนะครับก็ ไม่ทำอะไรแล้ว พอละ ทีนี้ก็ เดี๋ยวเอาตั้งไว้อย่างเงี้ยนะครับตากแดดไว้ รอจนน้ำมัน ไหลออกไป หมดนะครับตอนเย็นก็ค่อยเก็บเข้าเต็นท์อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นคลิปสำหรับการฟลัด น้ำนะครับ เจ้าต้นไม้ของเราโอเค หวังว่า จะได้ประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับในการนำไปใช้ สำหรับวันนี้มีแค่นี้สวัสดีครับ อ้อเกือบลืม เดี๋ยว ผมว่าจะมีเปรียบเทียบเจ้าตัวนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าจะได้ทำเมื่อไหร่ นะครับ โอเคไปละสวัสดี